ลุงเล็ก ในวัย50ปลายๆ เป็นเหมือนเงาที่คุ้นตาของโรงพยาบาลเมืองยาง โรงพยาบาลประจำอำเภอเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบของชนบท แกเป็นหัวหน้าส่วนซ่อมบำรุง แต่ในความเป็นจริงแล้ว หน้าที่หลักของแกคือการดูแลความสะอาดของทุกซอกทุกมุมในโรงพยาบาล ตั้งแต่โถงทางเดิน ไปจนถึงห้องลับแลที่ใครหลายคนไม่อยากเหยียบย่างเข้าไป ห้องดับจิต ห้องเก็บศพ และห้องดองศพเด็กเพื่อการศึกษา งานที่ดูเหมือนจะหนักหน่วง และน่าขนลุกสำหรับคนอื่น กลับเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของลุงเล็กไปแล้ว แกทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ ไม่เคยบ่น และมักจะฮัมเพลงเก่าๆเบาๆ ขณะเช็ดถูพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ หรือ จัดเรียงโหลแก้วบรรจุอวัยวะที่ถูกดองไว้ เพื่อนร่วมงานของลุงเล็ก มีอยู่ไม่น้อย แต่ที่สนิทสนม และมักจะพบปะพูดคุยกันเป็นประจำก็คือ ยามเด่นและยามชา สองหนุ่มยามประจำที่ผลัดเปลี่ยนเวรกันมาดูแลรักษาความปลอดภัย และสองแม่บ้านคู่หู ยายอ้วนร่างท้วมใจดี กับเจ๊ดวงพร แม่บ้านปากจัดแต่ใจดีที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับยายอ้วนอยู่บ่อยๆ หลังเลิกงาน หากไม่มีใครติดธุระอะไร เขามักจะหาโอกาส มานั่งล้อมวงคุยกันใต้ต้นมะขามใหญ่ข้างโรงพยาบาล บางทีก็มีวงเล่าเล็กๆ ตามประสาคนทำงาน ที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายและเรื่องราวแปลกประหลาดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เพื่อระบายความอัดอั้น และแบ่งปันเรื่องราว ที่ไม่อาจเล่าให้คนนอกได้ฟังได้ วันนี้เงียบผิดปกตินะครับลุงเล็ก ผมเดินตรวจเวรยังรู้สึกวังเวงกว่าทุกวัน นั่นแหละดีแล้วไอ้ชา เงียบๆมาดีแล้ว ถ้าไม่เงียบสิ งานจะเข้า ไม่เชื่อ เอ็งลองถามยายอ้วนดูสิ โอ้ย อย่าพูดให้มันได้ยินเข้าสิคะลุง แค่นี้ก็ขนหัวลุกจะแย่แล้ว เมื่อเช้า ฉันเดินผ่านห้องเก็บศพนะ ได้กลิ่นแปลกๆ แถมได้ยินเสียงเหมือนใครขยับเขยื้อนอยู่ข้างในเลยค่ะ จริงเหรอยายอ้วน กลิ่นแบบไหนครับ ก็ ก็กลิ่นเหมือนดอกไม้ธูปเทียน ที่เขาเพิ่งเอาไปไว้หน้าศพเมื่อวานนะสิ ผสมกับกลิ่นอับๆเย็นๆ เหมือนศพเพิ่งมาใหม่ๆ แถมเสียงเหมือนคนลุกนั่งบนเก้าอี้ ลุงเล็ก นั่งนิ่งอยู่ สายตาเหม่อมองออกไปในความมืดที่โอบล้อมโรงพยาบาล ก่อนจะยกแก้วขึ้นจิบ พลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเริ่มต้นเล่าด้วยน้ำเสียงที่ลดต่ำกว่าปกติ วันนี้จะเล่าเรื่องที่มันติดตัวติดใจฉันมาจนถึงทุกวันนี้ให้ฟัง มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะ สมัยที่โรงพยาบาลเราเพิ่งสร้างได้ไม่กี่ปีนี่แหละ วันนั้นนะ เป็นช่วงบ่ายแก่ๆ หมอเรียกให้ฉันไปทำความสะอาดห้องดับจิต หลังจากการผ่าชันสูตรพลิกศพเพิ่งจะเสร็จไปหมาดๆ ปกติฉันก็ชินแล้วนะ กับสภาพศพแบบนั้น แต่คราวนั้นมันต่างออกไป ศพนั้นเป็นหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง ท้องแก่ใกล้คลอด แต่ดันเสียชีวิตไปก่อน พร้อมกับลูกน้อยในท้องที่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลก หมอเลยต้องผ่าเอาเด็กออกมา เพื่อจะช่วยชีวิต ตอนฉันเข้าไปในห้องนะ กลิ่นเลือดเข้าคุ้งเต็มไปหมด เครื่องมือผ่าตัดยังวางระเกะระกะอยู่บนโต๊ะสแตนเลสเย็นเฉียบ แต่ที่ทำให้ฉันรู้สึกหนาวสะท้าน เข้าไปถึงกระดูกก็คือ ร่างของหญิงสาวที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวไว้เกือบมิด เหลือแต่ใบหน้าซีดเฝือดกับส่วนท้องที่ถูกเย็บปิดไว้คร่าวๆ สายตาของแกมันยังเปิดอยู่ครึ่งหนึ่งนะไอ้จ๋า มันจ้องมองขึ้นไปบนเพดาน เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่างที่หายไป ฉันก็ก้มหน้าก้มตา เช็ดถูพื้นไปเรื่อยๆ พยายามไม่มองไปที่แกตรงๆ กลัวจะเสียขวัญ ขณะที่ฉันกำลังจะเข็นถังน้ำสกปรกออกไปทิ้งนั่นแหละ จู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียง แง่ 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 เสียงเบาๆ เหมือนเด็กทารกกำลังร้องไห้ แต่ไม่ใช่เสียงของเด็กที่เพิ่งคลอดออกมานะ เป็นเสียงที่แหบพร่า ฟังดูอู้อี้ เหมือนมาจากที่ไกลๆ แต่ก็ดังอยู่ในห้องนั่นแหละ ฉันหยุดมือทันที หัวใจเต้นตูมตามอยู่ในอก ตอนแรกก็นึกว่าหูฝาดไปเอง แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีก แง่ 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 คราวนี้ชัดเจนขึ้น เสียงเหมือนมันลอยมาจากแถวแถวโต๊ะที่ศพหญิงสาวนอนอยู่ ฉันเหลียวไปมองทางนั้น แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีใครสักคนในห้องนั้นเลย นอกจากฉันกับศพ ความกลัวเริ่มเกาะกินหัวใจของฉัน มันไม่ใช่ความกลัวแบบที่เคยเจอมาก่อน มันเป็นความรู้สึกเย็นเยียบที่แผ่ซ่านมาจากข้างใน เหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันกลืนน้ำลายดังเอือก มือไม้เริ่มสั่น แต่ด้วยความที่งานยังไม่เสร็จ ฉันก็กัดฟันเดินไปที่โต๊ะวางเครื่องมือ เพื่อจะเก็บของให้เรียบร้อย พอฉันเดินไปถึงข้างโต๊ะนั่นแหละ สิ่งที่ฉันเห็น มันทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ ใต้ผ้าขาวที่คลุมร่างหญิงสาวเอาไว้นั่นนะ ตรงบริเวณหน้าท้องของแขนนะ มันมีรอยโป่งนูนขึ้นมาเป็นรูปเล็กๆคล้ายกับรอยเท้าเด็กทารก ใช่ มันเป็นรอยเท้าเด็กจริงๆ มันไม่ได้นูนขึ้นมาเฉยๆนะเว้ย แต่มันเหมือนกำลัง ดิ้น ดิ้นอยู่ใต้ผ้าขาวผืนนั้น เหมือนมีเด็กทารกกำลังเตะถีบอยู่ข้างในท้องของหญิงสาวที่ตายไปแล้ว แง่ แง่แง่ เสียงร้องไห้คราวนี้ ดังขึ้นมาอีกครั้ง ชัดเจนมาก ใกล้มาก เหมือนมาจากใต้ผ้าขาวนั่นแหละ ฉันยืนตัวแข็งทื่อ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เหงื่อแตกพลั่ก ทั้งที่ในห้องนั้น มันเย็นเฉียบ ฉันมองรอยเท้านั้น ที่กำลังดิ้นอยู่ใต้ผ้าขาว มองใบหน้าซีดเฝือดที่ยังคงเปิดตามองเพดานอยู่ แล้วฉันก็ตัดสินใจ ฉันโยนผ้าขี้ริ้วทิ้ง ตะโกนลั่นห้อง แล้ววิ่งออกจากห้องดับจิตนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่ชีวิตของฉันจะทำได้ ไม่สนใจว่างานจะเสร็จหรือไม่เสร็จ ไม่สนแล้วแหละ สนใจแล้วว่าจะโดนหมอด่า ตั้งแต่วันนั้นมานะ ฉันไม่เคยเข้าไปทำความสะอาดห้องดับจิตคนเดียวอีกเลย ตอนค่ำๆมืดๆ ไม่เคยเลย ไม่เคยจริงๆ ยามชาขยับตัวนั่งไม่ติดเก้าอี้ ดูท่าทางประหม่าเล็กน้อย เมื่อทุกคนหันมาจ้องมองที่เขา ยามเน่นตบไหล่เพื่อนเบาๆ เป็นเชิงให้กำลังใจ เพื่อให้เขาไม่กลัวจนเกินไป ยามชาถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะเริ่มต้นเล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย เรื่องของลุงว่าหลอนแล้วใช่ไหมครับ ของผมนี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่หรอก กลัวไม่มีใครกล้าไปเฝ้าเวรตรงนั้นอีกนะสิ มันเป็นคืนเดือนมืดสนิทครับ คืนนั้น ผมเข้าเวรกะดึกคนเดียว ยามเด่นลางานไปต่างจังหวัด พอเที่ยงคืนเป๊ะ ผมก็ต้องออกเดินตรวจตาความเรียบร้อย รอบโรงพยาบาลตามปกติครับ พอเดินผ่านตึกเก่าๆของผู้ป่วยที่ปิดร้าง ผมก็แค่รู้สึกวังเวงนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรมาก เพราะชินแล้ว แต่พอผมเดินมาถึงโซนหน้าด้านหลังโรงพยาบาลครับ ตรงนั้น มันเป็นทางเดินแคบๆ ที่คั่นระหว่างอาคารเก่ากับห้องดับจิต คือรู้ใช่ไหมครับ ว่าห้องดับจิต มันจะอยู่ห่างออกมาจากตึกผู้ป่วยพอสมควร มันเลยทำให้บรรยากาศตรงนั้น มันเงียบสงัดเป็นพิเศษ ปกติผมก็แค่เดินผ่านเร็วๆ ไม่ค่อยได้หยุดอะไรหรอกครับ แต่คืนนั้น มันแปลกครับ ผมกำลังเดินผ่านหน้าห้องดับจิตไปนั้น แล้วจู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงแคลกแคลก เสียงเบาๆ เหมือนอะไรกระทบกันเบาๆ มาจากทางประตูห้องดับจิต ผมก็คิดว่า คงเป็นหนู ไม่ก็ลมพัดอะไรบางอย่าง ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากหรอกครับ เดินไปอีกนิดหน่อย แต่แล้ว เสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครับ แคลก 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 คราวนี้ มันดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ และชัดขึ้นกว่าเดิม ผมเลยชะงักฝีเท้า หันกลับไปมองที่ประตูห้องดับจิต ตอนนั้นไฟสลัวๆครับ มีแค่แสงจากเสาไฟไกลๆ ส่องมาลิบๆ ทำให้เห็นแค่เงาลางๆของประตูเหล็กสีเทา ผมยืนนิ่ง ฟังเสียงนั้นอยู่พักหนึ่ง มันไม่ใช่เสียงหนูแล้วล่ะครับ มันคือเสียงคน เสียงคนกำลังเขี่ยอะไรบางอย่าง อยู่ที่ด้านในประตู เสียงมันขูดกันเบาๆ สลับกับเสียงดังกุกกักกุกกักกุกกัก ผมเริ่ม รู้สึกเป็นวาบที่สันหลัง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผมพยายามคิดในแง่ดี ว่าอาจจะเป็นลุงเล็กที่ยังไม่กลับบ้าน หรือไม่ ก็เจ้าหน้าที่คนอื่น แต่ก็ไม่น่าใช่นะครับ เพราะมันก็ดึกขนาดนี้แล้ว ไม่มีใครเขาอยู่กันหรอก แล้วจู่ๆครับ เสียง แคลกแคลกแคลก นั้นก็หยุดลง เงียบกริบ ผมยืนนิ่ง รอดูอีกสักพักใหญ่ มองไปยังประตูห้องดับจิต ก็มืดสนิท ฟุบ ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขย่า ย่างเบาๆ เหมือนใครกำลังเดินช้าๆ อยู่ข้างในห้องนั้น และมันก็มีเสียงครับ เสียงกระซิบ ช้า ช้า เป็นเสียงผู้หญิงครับ เสียงแหบพร่า ฟังดูเหมือนจะขาดใจ เหมือนคนแก่ที่พูดไม่ชัด เสียงมันลอดออกมาจากช่องประตูที่ปิดสนิท ผมยืนตัวแข็งทื่อ เหมือนถูกสาปไปแล้วครับ ไม่ไหวติงใดๆทั้งนั้น หัวใจผมเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก แทบจะหลุดออกมาจากนอกอก ช้า ช้า ช่วย ช่วยด้วย คราวนี้ เสียงกระซิบนั้น มันชัดเจนขึ้นอีกครับ มันดังอยู่ตรงหน้าประตูห้องดับจิตนั่นแหละ ผมรับรู้ได้ ถึงลมหายใจเย็นเฉียบ ที่พัดผ่านมา เหมือนมีใครกำลังยืนอยู่หลังประตูบานนั้น แล้วกำลังกระซิบ เรียกชื่อผมอยู่ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับตอนนั้น ขาผมมันเหมือนถูกตอกตะปูเอาไว้กับพื้น ผมอยากจะวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด แต่ร่างกายของผม มันไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ผมได้แต่ยืนจ้องมองประตูห้องดับจิตด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แล้วทันใดนั้นเองครับ แคลก แคลก เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกเข้ากับประตูเหล็กบานนั้นอย่างแรง จากข้างในดังสนั่น แล้วเสียงก็เงียบไปอีกครั้งครับ ผมได้สติคืนมา ไม่คิดอะไรแล้วครับ ผมหันหลังกลับแล้ววิ่งสุดฝีเท้าเลยครับ วิ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ ไม่สนแล้วว่าต้องตรวจเวรให้เสร็จ ไม่สนแล้วว่าพรุ่งนี้ผมจะโดนหัวหน้ายามด่า ผมวิ่งไปจนถึงป้อมยาม แทบจะล้มพับลงไปตรงนั้นเลยล่ะครับ ตั้งแต่วันนั้นมา ผมไม่เคยเดินตรวจเวรแถวห้องดับจิต คนเดียวอีกเลยครับลุงเล็ก ถ้าไม่มีใครอยู่ด้วย ผมจะขอแลกเวรทันทีเลยครับ ผมไม่อยากเจออะไรแบบนั้นอีกแล้วจริงๆแล้วครับ ยามชา พูดจบ ก็รีบยกน้ำดื่มขึ้นอีก ใบหน้าของเขายังคงซีดเฝือด และมีเหงื่อซึมออกมา ยามเด่นกับลุงเล็กมองหน้ากันอย่างเข้าใจ ในขณะที่ยายอ้วนกับเจ๊ดวงพร ก็กอดแขนกันแน่น ยามชาดูท่าทางไม่หายจากอาการกลัว แต่เมื่อทุกคนหันมามองเขาอีกครั้ง เขาก็รีบพูดขึ้น เหมือนต้องการจะระบายความอัดอั้นแทนยายอ้วน และเจ๊ดวงพร คือ หลังจากคืนที่ผมเจอเรื่องนั้นนะครับ ผมก็กลัวจนไม่กล้าไปเดินตรวจแถวนั้นอีกเลย ผมก็ไปเล่าให้ลุงเล็กฟัง ลุงเล็กแกก็พยักหน้าเข้าใจ แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือ ยายอ้วนกับเจ๊ดวงพร แกก็มาเล่าให้ผมฟังอีกทีครับ ว่าแกก็เจออะไรบางอย่างที่โอ้โห ถ้าเป็นผม ผมคงช็อกตายที่ตรงนั้นแล้วครับ คืนวันนั้นนะครับยายอ้วนแกต้องไปทำความสะอาดห้องเก็บศพ แล้วก็ห้องดองศพเด็กเพื่อการศึกษาด้วย ไอ้ห้องดองศพนะครับ พวกคุณก็น่าจะรู้ว่า มันมีแต่โหลแก้วใสๆที่ข้างใน มีอวัยวะ หรือไม่ก็ร่างเด็กเล็ก ถูกดองเอาไว้ มันเป็นอะไรที่น่าขนลุกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ยายอ้วน แกก็เลยชวนเจ๊ดงพรไปช่วยด้วย เพราะมันเป็นงานที่เยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่แกไม่ค่อยอยากอยู่คนเดียวเท่าไหร่ แกสองคนก็เข้าไปทำงานกันตั้งแต่บ่ายๆครับ เริ่มจากห้องเก็บศพก่อน พอเสร็จ ก็เข้าไปที่ห้องดองศพ แกก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เช็ดทุกโหลทุกชั้นวาง แล้วมันก็ผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ แกสองคนไม่ได้สังเกตเลยว่ามันดึกดื่นสักแค่ไหน มัวแต่ก้มหน้าก้มตาเช็ดถู จนกระทั่ง ยายอ้วน แกเล่าว่า จู่ๆ เจ๊ดงพรก็เดินตัวสั่นเทาเข้ามาสะกิดแขนแกเบาๆครับ หน้าเจ๊ดงพรนี่ซีดเป็นไก่ต้มเลยครับ แล้วเจ๊ดงพร ก็กระซิบเสียงแผ่วๆว่า ยายอ้วน กลับบ้านกันเถอะ ฉันไม่ไหวแล้ว ยายอ้วนก็งงสิครับ เพราะงานยังไม่เสร็จดี แกก็ถามว่าอะไรกันเจ๊ ทำไมรีบกลับนักล่ะ งานยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวคุณหมอจะว่าเอานะ แต่เจ๊ดงพร แกไม่พูดอะไรครับ แกเอาแต่ส่ายหน้า และก็ดึงแขนยายอ้วนให้เดินตามออกมาจากห้องนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอออกมาถึงข้างนอกห้อง เจ๊ดงพรก็ถึงกับทรุดตัวลง นั่งกับพื้นเลยครับ มือไม้สั่นไปหมด พอแกสองคนใจเย็นลงแล้วครับ ก็เริ่มเล่าสิ่งที่เจอให้กันฟัง ยายอ้วน แกเล่าก่อนครับ แกบอกว่า ตอนที่กำลังเช็ดโหลใบหนึ่งอยู่นั้นครับ เป็นโหลที่ดองแขนเด็กเล็กๆเอาไว้ แกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอแกเช็ดไปเรื่อยๆ แกสังเกตเห็นว่า นิ้วมือในโหลนั้นน่ะ มันขยับได้ครับ ขยับได้เบาๆ เหมือนเด็กกำลังงอนิ้วไปมา ยายอ้วนแกเลยหยุดเช็ดทันที จ้องมองนิ้วมือนั้นอยู่สักพักหนึ่ง แกบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าตาฝาด แต่พอมองไปอีกที นิ้วมือนั้น ก็ขยับอีกครับ ขยับแล้วก็ ชี้ไปที่โหลข้างๆ ที่อยู่ห่างออกไป ยายอ้วน แกตกใจมากเลยครับ แต่แกก็ยังกัดฟันไม่กล้ามองตามที่นิ้วนั้นชี้ไป แกได้แต่รีบเช็ดโหลนั้นให้เสร็จ แล้วแกก็ไปทำความสะอาดโหลอื่นต่อ ส่วนเจ๊ดงพร แกเล่าบ้างครับ เจ๊แกบอกว่า ตอนที่กำลังเช็ดโหลใบที่ดองศีรษะเด็กทารกเอาไว้นะครับ แกกำลังตั้งใจเช็ดคราบสกปรกที่ติดอยู่ด้านนอกโหล พอเช็ดไปถึงบริเวณใบหน้าของศีรษะ ที่อยู่ในโหลนั้นนะครับ จู่ๆเด็กในโหล ก็ลืมตาขึ้นมา ใช่ครับ ลืมตาขึ้นมา แล้วก็ ยิ้มให้เจ๊ดวงพรครับ ยิ้มแบบยิ้มกว้างๆเหมือนเด็กแรกเกิดกำลังยิ้มครับ แต่เป็นยิ้มที่อยู่ในสภาพที่ถูกดองอยู่ในน้ำยานะครับ เจ๊ดวงพร แกเห็นเต็มสองตาเลยครับ แกบอกว่า สายตาของเด็กคนนั้น มันจ้องมาที่แกโดยตรง แล้วก็ค่อยๆหลีตาลง แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ๊ดวงพร แกบอกว่า ตอนนั้นแกยืนตัวแข็งทื่อไปเลยครับ ขาสั่นไปหมด ทำอะไรไม่ถูก แต่แกก็พยายามตั้งสติ คิดว่า ตัวเองคงตาฝาด แต่พอแกหันไปมองยายอ้วน แกเห็นยายอ้วนกำลังเช็ดโหลอีกใบหนึ่งอยู่ แล้วก็มีท่าทางแปลกๆ เหมือนกำลังมองอะไรบางอย่างด้วยความหวาดกลัว เจ๊ดวงพร แกรู้ทันทีว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเมื่อกี้ มันไม่ใช่เรื่องหลอกตัวเองแล้ว แกเลยรีบเดินไปสะกิดยายอ้วนให้รีบออกมาจากห้องนั้นทันทีครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับ ยายอ้วนกับเจ๊ดวงพร แกไม่เคยเข้าไปทำความสะอาดห้องดองศพพร้อมกันอีกเลยครับ ถ้าต้องทำจริงๆ ก็จะพยายามหาคนอื่นไปช่วย ไปกันหลายๆคนครับ แล้วก็ไม่กล้าทำตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะแกบอกว่ากลัวจะเจออะไรอีกครับ ยายอ้วน และเจ๊ดวงพร ที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็พยักหน้าตอบรับ